สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะวันนี้ขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง ปีมะแมค่ะ
หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับพบกับเรื่องเล่าเช้านี้เหมือนเช่นเคยนะครับกับการเริ่มวันใหม่ด้วยข่าวสารล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นเรื่องของอาการป่วยของคุณปอทฤษฎีสหวงษ์นะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้รับความสนใจมากมาย ปอทฤษฎีอาการหนักจริงๆนะครับล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา คณะแพทย์พยายามที่จะให้การรักษาซึ่งอาการยังทรงตัวนะครับ ประคับประคองในช่วงเวลาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา โดยที่ล่าสุดนั้น ในส่วนของโรงพยาบาลนะครับ คุณหมอสุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล บอกถึงอาการของปอทฤษฎีสหวงษ์ซึ่งป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกนะครับ ระบุว่าโรงพยาบาลรามาธิบดีรับคุณปอมาตั้งแต่เมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนก็คือเมื่อวันจันทร์ตอนสี่โมงเย็น ซึ่งเบื้องต้นคุณปอรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อน แต่พบว่าอาการแย่ลง ก็เลยย้ายผู้ป่วยมาโรงพยาบาลรามาธิบดีณเวลาที่บอกกับสื่อสารมวลชนช่วงเย็นวานนี้ถือว่ามีอาการรุนแรง ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ผู้ป่วยมีอาการตกเลือดในอวัยวะภายใน ไตวายเฉียบพลัน คณะแพทย์กำลังอยู่ในระหว่างการรักษาอย่างเต็มที่โดยมีคณะแพทย์หลายส่วนนะครับทั้งแพทย์ด้านโรคติดเชื้อ
ด้านเลือด ด้านผู้ป่วยอาการวิกฤต ซึ่งคุณหมอบอกว่าถือว่าตอนนี้คุณปอนั้นเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในช่วงที่อาการหนักนะคะ
ขณะที่ตลอดทั้งบ่ายจนถึงค่ำเมื่อวานนี้ มีการระดมกันขอรับบริจาคโลหิตกรุ๊ป เอ เพื่อช่วยเหลือคุณปอนะครับ คุณหมอสุรศักดิ์ระบุนะครับว่าผู้ที่จะบริจาคเลือดขอให้เดินทางมาในเวลาทำการก็คือวันนี้ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นนะครับ
โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมอยืนยันว่าทางโรงพยาบาลยังมีเลือดเพียงพอที่จะดูแลผู้ป่วยนะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถบอกได้ว่าจะต้องใช้เลือดในปริมาณเท่าไหร่ในวันต่อๆไป แต่คณะแพทย์จะพยายามให้เลือดเท่าที่จำเป็นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าประชาชนต้องการจะบริจาคเลือดกรุ๊ป เอ คุณหมอบอกว่าสามารถทยอยเดินทางมาบริจาคได้ทั้งที่โรงพยาบาลรามาธิบดีอาคารสมเด็จพระเทพตึกสามแล้วก็ที่อาคารหนึ่งชั้นหนึ่งนะคะ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับประมาณสักทุ่มกว่าๆมีข่าวออกมานะครับว่าคณะแพทย์ต้องช่วยเหลือคุณปอทฤษฎีซึ่งมีอาการทรุดหนักถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ซึ่งได้มีการระดมกันปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิต โดยที่ตอนสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ คุณหมอสุรศักดิ์ก็ให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกับกระแสข่าวซึ่งไปล่ำไปลือกันนะครับโดยยืนยันว่าปอยังมีชีวิตอยู่
ส่วนอาการนั้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคุณหมอบอกว่าอาการยังทรงตัวคนไข้ติดเชื้อไวรัสเดงกีมีภาวะไตวายค่ะคุณหมอบอกว่าเชื่อว่าทีมแพทย์จะสามารถรักษาอาการป่วยของคุณปอให้ดีขึ้นได้ในเร็ววันนะคะ
ขณะที่นักข่าวของเรานะครับ ซึ่งใกล้ชิดกับ ผู้จัดการของคุณปอเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยถามไถ่แต่เพียงเบื้องต้นนะครับเพราะว่ารายละเอียดนั้นจะต้องให้คณะแพทย์เปิดแถลงข่าวในวันนี้เวลาเก้านาฬิกาเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะวันนี้จะมีแถลงข่าวนะคะประมาณสักเก้าโมงเช้า
วันนี้จะมีการแถลงข่าวกันตอนเก้านาฬิกานะครับ
โดยทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีจะประเมินอาการโดยรวมล่าสุดก่อนนะคะแล้วก็จะมาแถลงกับสื่อมวลชนช่วงประมาณเก้าโมงเช้าของวันนี้ค่ะ
แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีเพื่อนๆนักแสดงจำนวนมาก เดินทางไปเยี่ยมคุณปอทฤษฎีสหวงษ์นะครับ
อย่างคุณเพชรกรุณพลค่ะเป็นเพื่อนสนิทของคุณปอนะคะ ก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเข้าไปเยี่ยมคุณปอนานกว่าสองชั่วโมงในเวลาต่อมาคุณเพชรกรุณพลเดินลงมาจากห้อง ไอ ซี ยู เพื่อที่จะเดินทางกลับโดยไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆกับสื่อมวลชนนะคะก็ชี้แจงสั้นๆด้วยสีหน้าเรียบเฉยเพียงแต่ว่าตัวคุณปอนั้นมีอาการที่ดีขึ้นแต่ว่ายังไม่พ้นขีดอันตรายค่ะส่วนรายละเอียดขอให้ทางแพทย์เป็นผู้ชี้แจงในเช้าวันนี้นะคะ
นอกจากนั้นยังมีคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์นะครับผู้จัดละครทางช่องสาม มีคุณอั๋นวิทยาเป็นต้นเนี่ยนะครับที่เดินทางไปแต่ว่า ก็ไม่ได้เข้าเยี่ยมนะครับมีแต่เพียงการพูดคุยในเบื้องต้นกับผู้จัดการส่วนตัว และก็รวมถึงครอบครัวของคุณปอซึ่งมาเฝ้าดูแลอาการอยู่เนี่ยนะฮะ ผู้จัดการส่วนตัวของคุณปอทฤษฎีรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ของปอ รอดูอาการอยู่นอกห้อง ซี ซี ยู นะครับ เนื่องจากอาการไข้เลือดออกชนิดรุนแรงซึ่งทำให้เจ้าตัวนั้นเสียเลือดมาก อันเนื่องมาจากเลือดออกในอวัยวะต่างๆในร่างกาย ญาติบอกนะครับว่าคุณปอนั้นมีอาการไข้ขึ้น ตอนที่เริ่มต้นเมื่อสักหนึ่งสัปดาห์ และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่แล้วนะครับ ในตอนแรกแพทย์วินิจฉัยว่าเจ้าตัวเป็นไข้เลือดออกและไข้เลือดออกก็ต้องรักษาตามอาการเนี่ยนะฮะ
ค่ะช่วง สองสาม วันแรกเนี่ยญาติญาติบอกว่าคุณปอยังยิ้มแย้มยังพูดคุยได้ตามปกตินะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยอาการเริ่มทรุดลงเพราะว่าเกล็ดเลือดต่ำค่ะซึ่ง กรณีของเกล็ดเลือดต่ำก็เป็นไปตามอาการของผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออกอยู่แล้วนะคะคุณหมอก็ให้การรักษาไปตามปกติจนกระทั่งวันจันทร์ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้ญาติๆเห็นว่าตัวคุณปอมีอาการทรุดลงอย่างเห็นได้ชัดที่สุดก็เลยตัดสินใจขอย้ายผู้ป่วยมารักษาต่อที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะแล้วก็ตรวจพบว่ามีอาการไข้เลือดออกชนิดรุนแรงแล้วอาการก็ได้ลุกลามไปตามอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ
ในตอนแรก ต้องเรียกว่าเข้าขั้นโคม่าก็ต้องเรียกได้นะครับเพราะว่ามีเลือดไหลในอวัยวะต่างๆไม่หยุดแล้วก็ซึมเข้ามาในปอด มีเลือดซึมในสมองอวัยวะไตตับทำงานผิดปกติ มีภาวะเลือดเป็นกรดเพราะว่าของเสียภายในร่างกาย แต่แพทย์ก็ให้การรักษาในเบื้องต้นด้วยการฟอกไต แต่ระหว่างการรักษา ซึ่งต้องมีกระบวนการของการปั๊มหัวใจเข้าไปร่วมในการรักษาอยู่แล้วนะครับ จากนั้นสักพักใหญ่ๆคนไข้มีอาการหัวใจหยุดเต้นไปช่วงสั้นๆแพทย์จึงต้องปั๊มหัวใจเป็นครั้งที่สอง ซึ่งคนไข้มีอาการตอบสนองดีขึ้น จนหัวใจกลับมาเต้นในภาวะปกติ ที่สำคัญก็คือความดันเลือดดีขึ้น ชีพจรเต้นดีขึ้น ส่วนที่หยุดหายใจไปช่วงสั้นๆแพทย์บอกกับญาตินะครับว่าไม่น่าจะมีผลกระทบต่อสมองของคนไข้ อาการโดยรวมล่าสุดเมื่อคืนนี้ณเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเที่ยงคืนโดยประมาณต้องใช้คำว่าดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น แต่ตับไตยังทำงานไม่ได้ตามปกติ ขณะนี้ยังต้องใช้ท่อช่วยหายใจเนื่องจากต้องเจาะขยายปอดเพื่อระบายของเสียนะครับ แพทย์ให้ยานอนหลับกับคุณปอตลอดเวลาเพราะอยากจะให้พักผ่อน และไม่ต้องการให้เจ้าตัวเจ็บปวดนะฮะ
ส่วนเลือดที่ยังซึมออกอยู่เนี่ยคุณหมอใช้ยาเข้าไปในการรักษานะคะแล้วก็รอคนไข้ตอบสนองค่ะ
เพราะฉะนั้นบอกท่านผู้ชมนะครับว่าอาการล่าสุดของคุณปอนั้นผ่านช่วงวิกฤตที่สุดมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอาการทรงตัว ซึ่งคุณหมอกำลังใช้ความพยายามในการรักษาคุณปอ อย่างเต็มที่แล้วก็อย่างดีที่สุดเนี่ยนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับปฏิกิริยาต่างๆของร่างกายนั้นมีการตอบสนองในทางที่ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ในขณะที่การรักษาไข้เลือดออกชนิดรุนแรงและมีอาการรุนแรงถึงขั้นช็อกเนี่ย เป็นที่ทราบกันในแวดวงการแพทย์นะครับว่าการรักษา ทำได้ก็คือการประคับประคองอาการ ให้ผ่านช่วงวิกฤตที่สุดไปให้ได้ และถ้าผ่านช่วงวิกฤตไปได้แล้วปลอดภัย ไข้เลือดออกก็จะผ่านพ้นไปโดยคุณปอจะกลับมาเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับปอทฤษฎี รวมถึงครอบครัวของคุณปอด้วยเนี่ยนะครับที่เฝ้าดูอาการอยู่ ในช่วงเช้าวันนี้อย่างที่ย้ำนะครับท่านผู้ชมครับว่า เก้าโมงเช้าทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีจะประเมินอาการโดยรวมล่าสุด
แล้วก็จะออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะคะขณะที่ญาติกับผู้จัดการส่วนตัวของคุณปอตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ
เพียงแต่ขอให้คนที่รักปอทฤษฎีนั้นช่วยกันส่งแรงใจกำลังใจ ให้คุณปอนั้นต่อสู้แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้เนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้เราคงจะเห็นศิลปินดาราเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆของปอทฤษฎี โพสต์ข้อความในโลกโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็นอินสตาแกรมไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก เนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
ส่งกำลังใจให้กับคุณปอทฤษฎี รวมถึงการ เชิญชวนคนที่รักปอทฤษฎี ไปบริจาคโลหิตที่โรงพยาบาลรามาธิบดีถ้าท่านมีสุขภาพแข็งแรง และก็มีเลือดกรุ๊ปเอ โดยให้ติดต่อไปได้ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ที่อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์ชั้นสามนะครับ นี่เป็นภาพที่มีการส่งต่อแชร์กันเมื่อวานนี้ ติดต่อในเวลาราชการนะครับ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
ทุกวันนะคะ
ที่ห้องปฏิบัติการคลังเลือดอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์ชั้นสามโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ เหตุที่ต้องใช้ เลือด ปริมาณมากก็เป็นเพราะว่าปอมีอาการที่เรียกว่าเกล็ดเลือดต่ำมาก
ใช่ค่ะ
จำเป็นต้องใช้เลือดกรุ๊ป เอ เอาไปปั่นเพื่อจะเอาเก็บเกล็ดเลือดมาช่วยคุณปอทฤษฎีเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมครับ แปดโมงครึ่งเป็นต้นไป ขณะเดียวกันการเข้าเยี่ยมนั้นขณะนี้ให้รอการตัดสินใจของคณะแพทย์นะครับเพื่อให้ปอได้รับการรักษาให้ดีที่สุดเนี่ยน้องไบรท์
แล้วก็จะได้พักผ่อนกันเต็มที่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีความคืบหน้ารายงานกับท่านผู้ชมเป็นระยะนะครับสำหรับเรื่องของอาการป่วยไข้เลือดออกของคุณปอทฤษฎี ขณะที่เป็นที่ทราบกันนะครับท่านผู้ชมครับว่าไข้เลือดออก เมื่อครั้งระบาดมากที่สุดที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อสองปีก่อนปีห้าหก แต่ปีนี้ ตัวเลขก็ถือว่าสูงนะครับ ถ้านับตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงพฤศจิกายนคือณขณะนี้ จำนวนผู้ป่วยถึงวันที่สองพฤศจิกายนนะครับ สัปดาห์ที่สี่สิบสามของปีห้าแปด มีจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองพันเจ็ดร้อยหกสิบ สอง ราย
ในจำนวนนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งร้อยสองรายนะคะ ถ้าดูอัตราป่วยต่อแสนประชากรเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า รายค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบข้อมูล ในส่วนของสัปดาห์เดียวกันคือช่วงเวลานี้ของปีที่ผ่านมาจะพบว่าปีนี้มีความรุนแรงใกล้เคียงกับที่ไข้เลือดออกระบาดใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยน้องไบรท์
ซึ่งปี ห้าหก เนี่ยปีนั้นได้รับการลงสถิติเอาไว้ว่ารุนแรงมากในรอบ สิบ ปีนะคะ ปี ห้าหก เนี่ยมียอดผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย ผู้ป่วย หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบห้า รายค่ะ และถ้าไปดูเมื่อปีที่แล้วเมื่อปี ห้าเจ็ด เนี่ยนะคะ มีผู้เสียชีวิตทั้งปีเพียงแค่ ยี่สิบแปด ราย มีผู้ป่วย สามหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบ ราย ปีนี้ตัวเลขอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไป ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตพุ่งไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง รายแล้วนะคะแล้วก็เป็นตัวเลขผู้ป่วยถึง หนึ่งแสนสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง รายเลยทีเดียวค่ะ
นั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้นคุณปอทฤษฎีถือว่าโชคร้ายที่ป่วยและก็มีอาการค่อนข้างจะรุนแรง
ค่ะ
เพราะปกติคนที่ติดเชื้อไข้เลือดออกซึ่งอย่างที่เราทราบกันเนี่ยน้องไบรท์
อืม
ก็มาจากยุงลายใช่ไหม
ใช่ค่ะมียุงลายเป็นพาหะนะคะคือไวรัสเดงกี จะเจริญเติบโตได้ดีอยู่ในตัวยุงลายนะคะมีชีวิตรอดแล้วเขาจะเพิ่มจำนวนอยู่ในตัวยุงลายแล้วยุงลายพอกัดคนที่เป็นแล้วก็มากัดคนที่ไม่เป็นเนี่ยก็เอาเชื้อมาสู่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นไข้เลือดออกเราอาจจะคุ้นเคย บางท่านอาจจะเคยมีประสบการณ์
ค่ะ
ต้องบอกนะครับว่าประสบการณ์ของหลายท่านหลังจากเกิดกรณีข่าวคุณปอขึ้นมา
อืม
หลายท่านก็บอกนะครับว่าเคยผ่านช่วงเวลายากลำบากแต่เมื่อผ่านมาได้ก็ผ่านมาได้จริงๆเพราะฉะนั้นก็เป็นโรคราโรคที่ต้องระมัดระวังกันนะครับ
ค่ะ
สาเหตุหลักประการหนึ่งก็คือว่าอาการของผู้ป่วยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนอาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้
ค่ะ
บางคนอาจจะมีอาการพอสมควร มากน้อย แต่หนักก็อาจจะถึงขั้นอย่างที่ปอทฤษฎีเป็นอยู่ในขณะนี้ก็คือมีอาการค่อนข้างจะรุนแรง โรคติดเชื้อซึ่งมีสาเหตุมาจากไวรัสเดงกีอาการของโรคในช่วงแรก จะคล้ายคลึงกับไข้หวัดนะครับ นั่นทำให้ผู้ป่วยเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือบางทีการวินิจฉัยก็ทำได้ยากลำบาก และอาจจะไม่ได้รับการรักษาในทางที่ถูกต้องอย่างทันท่วงทีหมายถึงกรณีทั่วไปนะครับ โรคไข้เลือดออกมีอาการและความรุนแรงของโรคหลายระดับอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่ ไม่มีอาการเลยนะคะหรือมีอาการเล็กน้อยไปจนถึงภาวะช็อกซึ่งทำให้เสียชีวิตได้สำหรับการติดต่อไวรัสเดงกีอย่างที่บอกไปที่เป็นสาเหตุของโรคไข้เลือดออกเนี่ยค่ะตัวไวรัสตัวนี้เนี่ยสามารถมีชีวิตรอดและเพิ่มจำนวนอยู่ในตัวของยุงลายเพราะฉะนั้นยุงลายก็เลยเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออกค่ะ โรคไข้เลือดออกติดต่อจากคนสู่คนโดยมียุงลายเป็นพาหะนะคะอย่างที่เราทราบกันยุงลายจะออกหากินช่วงกลางวันเวลายุงไปกัดแล้วไปดูดเลือดที่มีเชื้อไวรัสเดงกีจากผู้ป่วยที่กำลังเป็นไข้เลือดออกอยู่แล้วพอยุงลายตัวนี้ไปกัดคนใหม่ก็จะถ่ายทอดเชื้อไปให้กับคนที่ถูกยุงกัดต่อไปนะคะ
ข้อมูลจากโรงพยาบาลศิริราชนะครับท่านผู้ชมครับ อาการเนี่ย โดยทั่วไปจะมีไข้สูงอย่างเฉียบพลัน สามสิบแปดจุดห้า ถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสประมาณ สองถึงเจ็ด วัน บางรายอาจจะมีอาการชัก มีจุดเลือดออกเล็กๆกระจายตามลำตัวแขนขาลายที่รุนแรงอาจจะอุจจาระเป็นเลือดสีดำและก็ช็อกได้ อาการต่อมาก็คือตับโตกดเจ็บส่วนใหญ่จะคลำพบตับโตประมาณวันที่สามถึงวันที่สี่นับตั้งแต่เริ่มมีอาการป่วย ข้อมูลยังบอกต่อไปนะครับว่าประมาณหนึ่งในสามของผู้ป่วยจะมีอาการรุนแรง หนึ่งในสามนะครับเกิดภาวะไหลเวียนโลหิตล้มเหลวหรือภาวะช็อก นอกจากนี้บางรายมีอาการกระสับกระส่ายมือเท้าเย็นชีพจร เบาแล้วก็เร็วความดันโลหิตมีการเปลี่ยนแปลง ปัญหาข้อต่อมาหนึ่งก็คือวินิจฉัยยากในช่วงแรก ข้อต่อมาก็คือไม่มียาต้านไวรัสเฉพาะสำหรับไข้เลือดออก การรักษา จึงทำได้เฉพาะการติดตามอาการและประคับประคองอาการ นั่นก็เพราะว่าไวรัสเดงกียังไม่มียาต้านเชื้อไวรัสที่มีฤทธิ์เฉพาะสำหรับไข้เลือดออก การรักษา จึงประคับประคอง นี่เป็นเรื่องราวของโรคนะครับอย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะว่า เป็นโรคที่ความจริงมีความร้ายแรง เหตุการณ์นี้กรณีนี้คุณปอล่าสุดนั้นยังได้รับคำยืนยันนะครับท่านผู้ชมครับว่าอาการทรงตัวนะฮะ และเราก็ตั้งความหวังว่าคุณปอจะผ่านช่วงเวลาวิกฤตเมื่อวานนี้และก็เมื่อคืนที่ผ่านมาไปให้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีความคืบหน้าเข้ามาแจ้งกับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้นอกเหนือจากการ เชิญชวนมาบริจาคเลือดกรุ๊ปเอ เพื่อนำมาช่วยคุณปอทฤษฎีที่โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้ว ดูเหมือนจะมีการส่งข้อความลักษณะเป็นบทสวดมนต์ด้วยเนี่ยน้องไบร์ท
ลักษณะคือช่วยกันสวดต่ออายุนะคะ ให้คุณปอมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นโดยเร็ววันค่ะ
นั่นแหละฮะ เดี๋ยวเก้านาฬิกาเราจะมีรายงานสดเข้ามานะครับ
ค่ะ